ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร อาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาจากร้านร้านหนึ่งซึ่งคนทำตั้งใจมากๆ คนทำนี่จริง ๆ ชื่อเล่นที่พวกเราเรียกกันคือแม็กกี้
แม็กกี้ครับ
พี่แม็กกี้
ผมเนี่ยเวลาดูคนพวกนี้ที่มาออกรายการผมแล้วผมอยากบอกท่านผู้ชมทางบ้านจริง เวลาเริ่มทำอะไรในชีวิตสักอย่างให้ทำเท่าที่ตัวเองทำได้ก่อน
ใช่
อย่าทำใหญ่โตมโหฬาร
ครับ
คือพูดทีไรนะไปพูดถึงเขาทุกทีนะมันเป็นเรื่องจริงจริงๆท่านผู้ชม อย่างถ้าเกิดว่าเขาอยากจะทำแคคตัสขึ้นมา
ครับ
แล้วเขาบอกงั้นจะเปิดเลย1 ล้านบาทลงไป5 ล้าน10 ล้านเรือเราจะทำอย่างนั้น
ครับ
เจ๊งไปนานแล้วครับ ไม่มีเหลือเขาทำจากไม่กี่ต้นนะ
ครับ
เหมือนกับแม็กกี้ที่ทำร้านที่ชื่อว่าคลังนาปลาข้าว
ปลาข้าว
ครับ
เขาทำค่อยๆทำขึ้นมา จนมันกลายเป็นมาตรฐานที่แบบสมบูรณ์แบบจริงๆ
จริงๆนะคือแบบว่า
ผมการันตี
ไม่อายใครอ่ะ
ไม่มีอายใครแล้ว
เป็นที่ชนะทุตาเลย
ถูกของชลบุรี
ใช่
แล้วมันโตได้แบบ ตั้งใจและโตได้อย่างชนิดค่อยๆงดงาม เพราะอะไรวะ พื้นฐานมันแข็งแรงไงเพราะฉะนั้นจะทำอะไรลองทำแบบนี้ดูนะฮะเริ่มจากที่เราทำไหวทำได้ก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยๆไปเชื่อผมเถอะเวลามันมี วันนี้คลังนาปลาข้าวมาสอนท่านทำปูทะเลฉู่ฉี่บ้านๆ
ใช่
ปูทะเลนะครับฉู่ฉี่บ้านๆขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณปรัชญาประหยัด หรือแม็กกี้จากร้านคลังนาปลาข้าวครับ
พี่แม็กกี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดีลูก แม็กกี้เข้ามาใกล้ๆเลยลูกเข้ามา
ครับผม
โหพี่คิดถึงมากเลยอ่ะโ
ตรงนี้แม็กฮะ
มือ
หแบบว่า
ฝากชุบด้วยฝากชุบด้วย
เอาผักชุบด้วย
ไม่ ต้องห่วงเลย ไม่มีทางถอดของเขาได้
ครับทำไมฮะ
มันใหญ่จนข้อเอาออกไม่ไหวเอาออกไม่ไหว
เต็มแล้ว
แม็กกี้ที่เมื่อกี้อาพูดเปิดรายการหนูได้ยินใช่ไหม
ครับผม
อาพูดถูกหรือไม่ถูก
ครับถูกครับ
มันต้องมาจากอย่างนั้นใช่ไหม
เริ่มเท่าที่เรากำลังทำได้นะครับแล้วเราจะทำมันได้อย่างเต็มที่แล้วค่อยไต่ขึ้นบันไดขึ้นไปทุกอย่างทุกขั้นมันจะมั่นคงและมันจะดี
จนถึงทุกวันนี้แม็กกี้หลอกคนมานานกี่ปีแล้วอ๋อไม่ใช่ไม่ได้หลอก
โอ้ยไม่ใช่ครับผม
ไม่ใช่หลอกครับผม
ไม่ได้หลอกอ๋อไม่ได้หลอกไม่
เขาไม่ได้หลอกใคร
ทำร้านมา
ได้หลอกโอเค
ไม่ครับไม่
ทำร้านมา
โอ
ครับ
ทำร้านมา
เคครับ ทำมากี่ปีแล้วลูก
ทำมาเข้าปีที่5แล้วครับ
ครับผม
กับร้านอาหารคลังนาปลาข้าวชลบุรี
และยังเป็นอินฟลูเอนเซอร์อยู่ไหม
ยังเป็นครับ
เหมือนเดิม
ยังเป็นอยู่ยังทำงานอยู่อย่างเหมือนเดิม
ตอนนี้ครับ ถูกต้อง
แม็กกี้อาถามคำจริงๆไม่ต้องมาพูดตามใจอานะพูดจริงๆ
ครับ
ไอ้ปากเราที่เราพูดออกไปเนี่ย มันต้องน่าเชื่อถือไหมลูก
ต้องนะ
มันต้องจริงไหมลูก
มันต้องจริงครับเพราะยิ่งเราเป็นคนที่อยู่หน้าจอตรงนี้ครับอย่างอาต๋อยเนี่ยถ้าไม่อร่อยอาต๋อยก็คงไม่เอามาพอถึงเวลาถ้าเกิดว่าคนเขาตามไปกินแล้วไม่อร่อยคนที่โดนด่าคืออาต๋อย
ใช่
เหมือนผมครับผมเป็นพิธีกรผมเป็นเจ้าของร้านผมต้องทำของที่ดีแล้วผมต้องบอกว่าของผมดีอร่อย ถ้ามันไม่อร่อยผมไม่ขาย ถ้าไม่อร่อยผมไม่เสิร์ฟ เดี๋ยวคนด่าตามท้ายครับ
ใช่อันนั้นสำคัญ
เนี่ย อันนี้ก็สำคัญอาต่อยเรื่องเราสองคนก็เพราะว่าเราเก่งอะนะพี่โก้นะถูกไหมเวลาเราพูดแล้วเราเก่งเราเคลียร์หมดเลยแต่มันเจ๋งอะเขาก็เลยจ้างต่อ The Best
เห็นไหมแม็กกี้คนเราในชีวิตเนี่ยยังมีทำผิดพลาดได้
มีครับ
ยังมีนะลูกยังมี
แบบนี้
เอาจริงนะเอาจริงนะ จักรจี้ คนบ้าเลยมาชมเด็กว่าเก่ง
<laughs> ท่านไม่ต้องจักจี้ต่อไปเลยผมจะบอกว่าที่ว่าคนเรารับผิดชอบหรือทำงานดีคืออะไรเล่าให้ฟังนิดแล้วกันวันนี้ที่จะออกอากาศคือตัวนี้
ครับใช่
นี่ฮะปูทะเลฉู่ฉี่บ้าน
ชูชี
ครับ
ๆแต่ทั้งหมดที่อยู่บนเวทีตรงนี้ไล่มาก่อนเลยนี่เขาเรียกว่า
ฮะ
หมูแดดเดียวครับ
หมูแดดเดียว
กับหมูสามชั้นทอดน้ำปลา
กับหมูสามชั้นทอดน้ำปลาอันนี้ผมถามก่อนท่านผู้ชมครับเขาไม่ได้ออกอากาศเขาทอดมาจากบ้านก็ได้ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
อืม
แต่นี่ทอดที่
ทอดที่นี่เมื่อตะกี้
หน้าสตู
ทอดที่นี่ฮะทั้งหมดเรามีโรงครัวอยู่ข้างนอกทอดที่นี่ทั้งหมดตรงนี้
อืม
ครับผม
อุ้ยนี่แบบติดมันด้วย
คือความตั้งใจในการทำงานนะนี่ไอ้นี่เขาเรียกอะไรครับ
แล้วต้อง
ไส้เป็ดทอดครับ
ไส้เป็ด
ไส้เป็ดทอดทอดมาจากบ้านก็ได้ถูกไหมเพราะว่า
อันนี้
ถูกต้องครับ
เอามาโชว์เฉย display เฉยแต่อันนี้ทอดที่
ครับผม ทอดที่นี่ครับ
นี่ครับ
แล้วที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นหมูทอดไม่ว่าจะเป็นเนี่ยปูแกะไม่ว่าจะเป็นไส้เป็ด ก่อนเข้ารายการ หนูกินทุกอย่างแล้วก่อน มื้อแรกของหนู
ท่านผู้ชมครับมันเป็นความรับผิดชอบของคนทำอาหารไงมันเป็นความรับผิดชอบที่ว่าจริง ๆ แล้ว ถ้าจะทำอะไรต้องทำให้มันดี ถ้าเกิดใครไปกินเขาแล้วเกิดเขาจะมา display เกิดใครสักคนหนึ่งแล้วไปจับกินเขาไม่เห็นจะสดเลยไม่เห็นจะเหนียวเจ๊งเลยนะฮะ
เหนียววะ
ครับ
จำไว้ดีๆนะท่านผู้ชมอันนี้สำคัญมากอิตานีน่าดูมาก ไม่งั้นหลอกคนมาไม่ได้ตั้งนานขนาดนี้อ๋อไม่ได้หลอก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่งั้นเปิดร้านไม่ได้5
อ๋อไม่ได้หลอก
มันเป็นการรับประกัน
ปีแล้วครับ
ยัง
คุณภาพของตัวเอง
ครับผม
ไม่หลอกนะลูกนะ
ของจริงครับของจริง
พี่แม็กกี้ครับคลังนาปลาข้าวอยู่ตรงไหนครับอีกสักครั้ง
ของจริง
อยู่ที่ตำบลหนองตำลึงอำเภอพันทองจังหวัดชลบุรีครับก็เดินทางง่ายๆใกล้มอเตอร์เวย์ไม่ไกลกันครับ
แล้วลงมอเตอร์เวย์แล้วยังไงเนี่ยพูดหน่อยลูกให้รู้เรื่องหน่อย
ลงมอเตอร์เวย์ก็คือผ่านจุดพักรถนะครับจะมีช่องทางแรกเลยพอเลยจุดพักรถไปปุ๊บจะมีช่องทางแรกที่บอกว่าให้ลงพนัส
เมื่อกี้ไปขูดลิ้นก่อนไหมลูกไป
ไม่
มันจะเป็นช่องทางลงพนัส
ผ่านจุดพักรถ
ใช่
ผ่านจุดพักรถปุ๊บถูกต้อง
เจอท่องทางลงแรก
ทางลงพนัสนิคมเลี้ยว
ลงเลย
ถูกต้องลงเลยนี่เขา
ซ้ายไปเลย
นี่
เคยไป
ใช่ แล้วมันอร่อยหมดร้านเลยท่านผู้ชมมันอร่อยหมดร้านพูดได้แบบมีความสุขเอาล่ะครับท่านผู้ชมเรามาดูกันเลยนะครับว่าจริงๆเขาทำกันยังไงนะฮะอันนี้ของเขาเองฮะ
<laughs> ครับ
ปูทะเลฉู่ฉี่บ้านบ้าน นี่ครับนี่คลังนาปลาข้าวนะครับดูร้านเนี่ยฮะมัน ท่านผู้ชมฮะมันชื่นใจเหลือเกินนะทำร้านอย่างนี้ได้
นี่แป้นแหลน
แล้วอยู่ซะขนาดนั้นนะท่านผู้ชมไม่ได้อยู่ที่ราชดำรินะเริ่มต้นจาก
พริกแห้งครับตำน้ำพริกแกงกันก่อนครับครับข่าครับ
ครับ
ใส่ลงไปในครกหินเลยนะครับเตาตำเองแล้วก็มีตะไคร้ครับ
ครับ ดูเขาใส่เครื่องนะฮะดูด้วยนะครับท่านผู้ชมกรุณาเถอะครับนะฮะ
ใส่ลงไป ครับ เกลือ ตำนิดนึงนะครับเพราะมันเหนียวเสร็จแล้วก็ตามด้วยกระเทียมครับ
ครับ ครับอันนี้เป็นกระเทียมไทยนะฮะ
กระเทียมไทยกลีบเล็กเลยครับพริกแดงจินดาครับ
ครับผม ครับ ครับ ดูเวลาเขาใส่ของท่านผู้ชม
ใส่ลงไป พริกขี้หนูสวนครับต้องเป็นพริกขี้หนูสวนเท่านั้น
ครับ คือมันสำคัญจริงๆนะท่านผู้ชมมันจะอร่อยได้ก็คือต้องแบบนี้ฮะเนี่ยดูผิวมันดูเครื่องที่ใส่ลงไปเนี่ยไม่ใช่ใส่กระจิตกระจิตกระจิตนะฮะ
ครับผิวมะกรูด ครับ <laughs> หอมแดงครับ
ครับ
ใส่ลงไปเป็นหอมแดงไทยเล็กๆนะครับกะปินิดนึงครับ เพิ่มความหอม ตามให้ละเอียดแบบนี้เลยนะครับเป็นน้ำพริกแกงแบบบ้านๆคราวนี้เวลาเรามาผัดฉู่ฉี่นะครับก่อนที่เราจะผัดจะเอาปูทะเลไปทอดก่อน
ครับ นี่
เราคัดเป็นปูไข่ทุกตัว
ครับ
นะครับทอดเพื่อให้หอมทอดประมาณ 40% ถึง 50%
เท่านั้น
ครับผม
นะครับไม่ได้ทอดให้สุกนะฮะตั้งใจเลยว่าทอดให้มัน
ครับผม
40-50% เท่านั้นเอามาพักไว้
ครับผม ครับพักไว้ปุ๊บเทน้ำมันออก
เอาน้ำมันออกไปเหลือไว้เฉพาะที่จะต้องมา
ผัดกับน้ำพริกแกง
ผัดกับ เครื่องแกงน้ำพริกแกงของเรานี่ครับ
ครับผม ใส่
หัวกะทิ
หัวกะทิครับแล้วเสร็จแล้วเคี่ยวให้แตกมันให้หน้าเป็นตาสับปะรดครับ
ครับ นี่ นี่นี่นี่ตุ๊บแปะแปะปุ๊บแปะปุ๊บแปะอย่างนี้เลย
อ๋อยิบ
ครับผม
แล้วก็ใส่
ปรุงรสด้วยเกลือนิดนึงครับเราจะไม่ใส่น้ำปลาเยอะเดี๋ยวจะคาวแต่เพิ่มความหอมนิดเดียวนะครับใส่น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลปึกได้หมดครับ
ครับผม ครับ ครับ
นะครับ รสก็จะหวานๆเค็มๆนะครับ หางกะทิลงไปเพิ่มน้ำแกงนิดหนึ่งนะครับใบมะกรูดซอย เพิ่มความหอมพริกชี้ฟ้าแดง
ครับ
นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บเอาปูที่เราทอดนะครับลงไปผัด
เมื่อกี้เคล้า
เคล้าไฟอ่อน
นี่ ท่านผู้ชม
ให้น้ำแกงมันซึมเข้าไปในไข่ปูใบโหระพานะครับ
ครับ
เด็ดรองจาน นะครับ
ให้มันหอมใช่ไหม
ให้มันหอมครับ
ให้มันหอมท่านผู้ชม
ใช่ครับแล้วมันกินเข้ากัน
นี่ฮะ นี่ดูฮะ
นะฮะ
โรย
ใบมะกรูดซอยครับ
เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อย
ครับผม
ปูทะเลฉู่ฉี่บ้านๆครับ นี่คือของคลังนาปลาข้าวนะฮะท่านผู้ชมดูกะทินะของเขาต้องแตกมันนะฮะ
ครับผม
ถ้าแตกมันออกมายังไงมันก็อร่อยนะฮะแล้วก็มันอยู่ที่เครื่องแกงผมบอกแล้วสำคัญมากทำฉู่ฉี่ถ้าเครื่องแกงมันไม่ถึงก็คือไม่ใช่
ถูกต้อง
แต่เห็นเขาใส่เครื่องแกงไหมท่านผู้ชมเมื่อสักครู่นี้เห็นแล้วมันน่าชื่นใจอ่ะ
หนักเลยอ่ะ
ครับ
มันต้องอย่างนั้นจริงๆนะฮะ
ใช่ครับอย่า
ข้น
มันก็
ห่วงครับ
ฮะ
อย่าห่วง
อย่าหวงอย่าห่วงฮะอย่าหวงอย่า
ใช่
อาครับ
ห่วงอย่าอะไรเด็ดขาดเนี่ย
<laughs> นะครับ
ครับ
อาครับ
ทำไมครับ
หนูแค่รู้สึกว่า พี่อ้อครับ
เขาไม่ยุ่งครับคุณพูดได้เลยครับเขาไม่ช่วยครับเพราะว่าถ้าไม่ว่าปูกุ้งอะไรถ้าคุณจะให้เขาช่วยทำงานเขาจะเจ๊งอยู่เดี๋ยวนี้เลยครับเขาก็
ไม่ช่วยหนูทำงาน ต้องเรียกรถ ambulance รอ
ใช่ครับเขาท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าคนแพ้ของพวกนี้มันบวมเห็นอย่างน่าเกลียดจริงๆนะฮะมันบวมเลยฮะ
กินหมูกินหมู
นี่ครับดูผมดีกว่าครับไม่ต้องไปดูอ๋อครับ
น้ำลายไหลแล้วครับพี่อ้อ
คือผมน้ำลายแตกไปตั้งแต่ตอนแบบกะทิแตกมันเลยอ่ะคือแบบถ้าเป็นเนื้อปลานะโหจะใส่ไม่ยั้งเลยอ่ะ
ใช่
นี่ครับเราก็ได้กินข้าวกับพวก
ไข่
หมูกรอบอะไรเงี้ยครับ
หมู
คุณจะมาบ่นคุณชอบ
ของโปรด
ท่านผู้ชมครับขอโทษนะฮะ ผมยกให้ดูหน่อยฮะนี่ฮะเราทำงานกันอยู่นะฮะ
เต็มจาน
และอีกกินไม่ได้ดูแกใส่เลยฮะแกกะกินตายนะฮะไม่ได้ว่ากิน ทำงานนะฮะ
อันนี้กินเพื่อคุณผู้ชม
คุณ <coughs> โก๊ะตี๋เชิญครับ เขานี่ก็เหมือนกันฮะเขาให้กินตรงนี้ไปหยิบไอ้นี่มากินไอ้โน่นมากินมาแกล้มนะฮะ
อันนี้หนูก็กินแล้วไงนี่ไงหนูกินทั้งฝาเลยไข่แบบเยิ้มๆแต่ว่าเอามาแกล้ม
นั่นไง
คือคุณผู้ชมครับ
แหมอยากจะตบให้ดิ้นไปตรงนี้เลยนะท่านผู้ชม
ผมจะบอกว่า ชูชีของ คลังนาปลาข้าวเนี่ย ถ้าเรา ไหนกินตะปูหยิบหมูทำไมหยิบหมูทำไมหยิบหมูทำไม
เขาสั่ง
ไม่มีไม่มีโกหกนะ
ไม่ได้โกหกเขาบอกว่าให้แกล้ม
ตกนรกนะบาปนะ บาปนะ
เขาบอกว่าเขาพูดนะ ไอ้โก้มันยังแกล้มเลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่มีคุณผู้ชมครับ อยากจะบอกว่า ชูชีนะฮะ ของคลังนาปลาข้าวเนี่ย อารู้สังเกตไหมว่าพริกแกงมันเข้มข้นคุณผู้ชมเราไม่เคยกินชูชีแบบเนี้ย ในเมืองกรุงเทพเนี่ยแบบเนี้ยคือชูชีอย่างเงี้ยมันเป็น ผมชื่อเลย ปูทะเลฉู่ฉี่บ้านๆเพราะพริกแกงแบบเนี้ย คำว่าฉู่ฉี่แบบเนี้ยนะเอาจริงมันเหมือนแกงอะแต่ว่าอ่อนกว่าแกงหนูเคยกินฝีมือพ่อหนูฝีมือย่าหนูอร่อยแบบนี้เลย
ไอคนที่ตายเพราะช็อตปลาไหลนี่พูดถึงอย่าง
ร้านคลังนาปลาข้าวครับบอกเลยว่าการที่เขาเอาปูลงไปฉานิดนึงแค่ 40% คือไม่อยากให้ไข่มันแตก
ครับ
ไม่อยากให้มันกระจายอันนี้ถูกต้องทุกอย่าง รสชาติดีและอร่อยนะครับที่สำคัญไส้เป็ดห่อกลับบ้านเหมือนเดิมนะครับ คลังนาปลาข้าว
อะไรวะ
เมนูปูทะเลฉู่ฉี่บ้านๆรับไปเลยครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยินดีด้วยนะครับ
ผมเพิ่งกลับจากญี่ปุ่น แล้วผมก็พูดกับภรรยาผมไปญี่ปุ่นด้วยกัน แล้วก็เวลาเราไปทานอาหารผมก็จะทานอาหารไม่เหมือนคนอื่นผมก็จะหาแบบนี้เพราะผมทำครัวคุณต๋อย ให้อยู่ในป่าอยู่ที่ไหนไกลๆผมก็ไปแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงบางทีผมก็ไปกินอูด้งบางทีผมก็ไปกินราเมงบางทีผมก็ไปกินข้าวหน้าปลาไหลแต่อยู่ในป่า ผมก็พูดกับภรรยาผมว่าร้านมันอยู่ในป่า มันมีคนมากินได้ไง
ครับ
ก็เพราะรสชาติมันแบบนี้
ครับ
เหมือนกับคลังนาปลาข้าว มันไม่จำเป็นต้องอยู่ที่ตรงที่อย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้นเลยให้มันอยู่ที่ว่าฝีมือเขาใช่มันใช่จริงๆ และนี่คือปรัชญาประหยัดและนี่คือแม็กกี้และนี่คือคลังนาปลาข้าวกับเมนูปูทะเลฉู่ฉี่บ้านๆเหมือนเดิมไม่มีผิด
ครับ ใช่ครับ
ความอร่อยคงที่
ถูกต้อง
เชื่อผมเขาไม่ได้ทำเล่นๆเขาทำกันจริงๆหมดไอ้นี่ห่อจริงไหม
หนูพูดเป็นคอนเทนต์แต่ว่าเขาห่อขาว
เล่น
ยินดีครับ
ไม่ใช่ผมอายเขามากเลยนะขอบคุณคุณปรัชญาครับขอบคุณ
ครับ
โอ้อา
คลังนาปลาข้าว
พี่ออก็ห่อหนูก็ห่ออายทำไมคนดูเยอะแยะ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดนะฮะถ้าว่างท่านไปมันไม่ได้ไกลจนเกินแต่
ครับ ใช่ใช่
ครับ
ไปแล้วเตรียมตัวเองไว้ดีๆนะฮะอย่ากินอะไรไปนะฮะเพราะว่ามันจะอิ่มมากๆเลยนะฮะ
เยอะมากอ่ะ
อร่อยมาก
เวลาหมดแล้วครับลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ อร่อยแถวนี้ของเราจะไปกันที่สุขุมวิทซอย
31
31 เขาเคยได้รางวัลเป็นหนึ่งในร้านอิตาเลียนที่ดีที่สุดของเอเชียด้วยนะครับ
ถึงใจครับ
ถึงใจเลยนะครับ เนื้อวัวกินคู่กับข้าวริซอตโต้ครับ
ริซอตโต้ครับ
และปิดแมตช์ด้วยทีรามิสุเงี้ยโอ้โห อร่อย
สุกี้โรไส้ปลาเส้นครับ
บอกเลยว่าถ้าคนรักสุขภาพกินได้ไม่เบื่อ
มันเจ๋งจริงๆท่านผู้ชม
โอ้โหกลมกล่อมแบบสุดยอดมาก
โอ้โหตายแล้ว39เป็นเบาหวานดูนี่44ความดันเบาหวานเกามาหมดแล้ว
ครัวคุณต๋อย